สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุคู่จุคนครับ อยู่กับเด็ด CH เหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้ปาป้อแม่ปี้น้องมาอัปเดตข้าวเม็ดมะขาม ตี้ผมได้ทำคลิปไปก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มออกรวงแล้วนะครับ ข้าวเม็ดมะขามนี่ผมได้พันธุ์มาจากอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เอามาปลูกตี้ในนาของผมนะครับ เป๋นข้าวเจ้านะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นาของผมนี่จะปลูกข้าวหอมมะลิ 105 บ่ได้นะครับ ผมก็เลยเอาเม็ดมะขาม ข้าวเม็ดมะขามนี่มาปลูกดูนะครับ จะมีเม็ดเล็กกว่าข้าวมะลิ 105 นะครับ นี่ครับ นี่ผ่อครับ นี่ออกมาก็จะเป๋นสีเหมือนเม็ดมะขามแล้วนะครับ นี่ครับ งามๆ เลยนะครับ นี่ครับ สีเหมือนเม็ดมะขามเลย ถ้าผมปลูกก็พร้อมหนาน 59 นะครับ หนาน 59 ยังบ่ออกรวงเลยนะครับ ตอนนี้ออกรวงแล้ว ถ้าเป๋นบ้านเฮาก็ว่าเป๋นข้าวเจ้าดอนะครับ เป๋นข้าวตี้บ่ต้องก๋านน้ำนักนะครับ คนใดตี้มีนา นาดอนนะครับ แต่ต้องก๋านไปปลูกข้าวเจ้านะครับ ปลูกข้าวเจ้าไว้กิ๋น นาตี้บ่สามารถปลูกหอมมะลิ 105 ได้นะครับ แต่ต้องก๋านไว้กิ๋นนะครับ ถ้าตั๋วนี้ผมก็จะอัปเดตหื้อนะครับ ผมก็จะขยายพันธุ์หื้อป้อแม่ปี้น้องจาวอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยาของเฮานะครับ ได้ไปปลูกกั๋นนะครับ หลังจากตี้เปิ้นสลัดคอรวงแล้วนะ สลัดนั่นนะครับ สลัดเกสรแล้วนะครับ ผมก็จะพ่นฮอร์โมนแล้วนะครับ พ่นฮอร์โมนรับรวงนะครับ เวลาสลัดเกสรแล้ว เฮาต้องพ่นฮอร์โมนรับรวงนะครับ เพื่อขยายพันธุ์นะครับ เพื่อขยายเม็ดหื้อใหญ่หื้อโต มีแป้งนักนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามมากครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ มาอัปเดตนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ตอนนี้เริ่มออกรวงสวยๆ แล้วนะครับ ข้าวเม็ดมะขามได้พันธุ์มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอพนมดงรักนะครับ ก็แบ่งมาหื้อนะครับ ผมปลูกนี่ก็ประมาณ 1 ไร่กว่าๆ นะครับ นี่ครับ 1 ไร่กว่าๆ สวยงามนะครับ <coughs> นี่ผ่อด้านนี้ครับ เป๋นข้าวต้นสูงนะครับ แต่บ่ล้มครับ แต่บ่ล้ม บ่เหมือนข้าวมะลิ 105 บ่เหมือน กข 6 สูงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมไปเปรียบเทียบดูนะครับ ผมปลูกเมื่อวันตี้ 20 กรกฎาคม 68 นี่นะครับ สิงหา กันยา ได้ 2 เดือนนะครับ ตุลานะครับ นี่ออกแล้วนะครับ 2 เดือนก็ออกรวงแล้วนะครับ 2 เดือน 6 7 70 80 วันนะครับ นี่ครับ หนาน 59 ยังบ่ออกรวงเลยนะครับ นี่ หื้อเปรียบเทียบก็ดูนะครับ ข้าวเม็ดมะขามอยู่ตางขวานะครับ หนาน 59 อยู่ซ้ายมือนะครับ ถ้าเป๋นบ้านเฮาข้าวดอนะครับ ข้าวเจ้าดอ เนี่ยครับ มาอัปเดตนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ เพื่อกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ปะกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ